สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมถุน และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อถามถึงเรื่องความรักไพ่สามใบบอกอะไรกับเรานะครับ ถามถึงเรื่องความรักราศีเมถุนครับ เรามาดูกันนะใบที่หนึ่ง สถานการณ์เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น กับชาวราศีเมถุนในเรื่องของความรัก ราชินีดาบ ราชินีดาบความหมายคืออะไร ราชินีดาบทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ เอ้ ราชินีดาบ จัดการกำลังจัดการอะไรเอ่ย ราชินีดาบคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และราชินีดาบ ใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาแสดงว่าคุณกำลังตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง สถานการณ์นะในเรื่องความรักนะตัดสินใจทำอะไร ราชินีดาบ ตัดสินใจเป็นราชินีไม้ คำขยายเป็นราชินีไม้ ความสัมพันธ์ที่เร่าร้อนโอ้ตัดสินใจที่อะไร ราชินีไม้ เฝ้ารอ ราชินีไม้คนที่ชอบให้ผู้อื่นอยู่ในโอวาท ราชินีไม้จัด รู้จัก รอคอยความสำเร็จ สองใบเนี้ยเหตุการณ์สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นและคำขยายคืออะไร ความรักของชาวราศีเมถุนตอนนี้ไม่รีบร้อน อ่า ราชินีดาบราชินีไม้ตัดสินใจแล้วว่าจะรอเธออยู่ตรงนี้ รออย่างมีความหวัง ตัดสินใจที่จะรอ ตัดสินใจที่จะ ทำงาน แล้วก็รอความรักรอได้ไม่รีบร้อน ได้ไหม ขอดู ใบสรุป ฉันตัดสินใจที่จะรอให้เธอมาง้อ เอาละ แสดงว่าอะไร แสดงว่าราศีเมถุนคุณไม่เป็นคน คุณให้เขาง้อก่อน คุณรออยู่ตรงนี้รอเฉยๆรอให้เขามาง้อ รอให้เขาตามมาขอคืนดีความรักในช่วงนี้คุณตัดสินใจที่คุณจะไม่คุยกับเขาละ คุณจะให้เขามาคุยกับคุณให้เขามาสารภาพให้เขามาบอกให้เขามาตาม ให้เขามาร้องขอชีวิต <laughs> ให้เขามาร้องขอความรักจากคุณคุณก็จะตัดสินใจที่จะนั่งรอรอให้เขามาง้อ อืมเพราะคุณไม่ผิดนี่ ใช่ป่ะเพราะราชินีไม้ก็บอกแล้วหนึ่งใน keyword ก็คือ ให้คนอื่นอยู่ในโอวาท แสดงว่าฉันไม่ผิด ฉันตัดสินใจว่าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นฉันไม่ผิดเธอต้องมาง้อฉันเธอเป็นคนผิด ราศีเมถุนนะครับไพ่สามใบออกมาประมาณนี้ช่วงนี้กำลังรอให้เขามาง้อก่อน นะก็เราไม่ผิดสิเราจะไปง้อเขาทำไมเขาต้องแหละมันเป็นฝ่ายมาง้อเรา นะ โอเคไหมจบแล้วนะครับ ราศีเมถุนนะนั่งรอให้เขาง้อต่อไป รอไปก่อนนะครับผม อาจจะมานานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่เราก็ต้องรอรอดูสิ เมื่อไหร่จะมาง้อเนี่ยอาการจะเป็นประมาณนี้นะ จบแล้วนะใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ